สวัสดีครับ อยู่ผม Carrot Crazy นะครับ วันนี้ เราจะมาทำไก่อบฟางนะครับ เดี๋ยววัตถุดิบนะครับก็จะมีไก่ อันนี้เรียกว่าอะไรวะ
พริกไทย
อ๋อพริกไทย มีใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็กระเทียมนะครับ แล้วเครื่องปรุงครับ
ใจ ครับผม
ใส่กระเทียมนะครับ
พริกไทย เอาพริกไทยนะใส่แล้วก็กระเทียมแล้วก็ตำตำตำ
มึงจำมึง
ตากล้องร้อนเด้อเนี่ย
มีรากผักชีด้วยเฮียไม่ซื้อมา
เนี่ย
หั่นตะไคร้ใส่นั่นก็ได้นะหั่นตะไคร้แล้วก็ตำ
กระเทียมอันนี้
เฮ้ยจบคลิปเปิดวาร์ปตากล้องนี้
ดูหน่อยนะ
เอ้ย ไม่เกี่ยวกันนี่ออกไปนู่น
แคลรี่
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
หาแม่
ไปนู่น เอ้ครับอันนี้เขาได้ใส่กระเทียมก็ไม่พูดตำเลยจะก็ตำอย่างเดียวเลย
มึงตำทำไมเราครับดูเขาตำ
เราก็ตำกระเทียมนะครับ
เฮ้ยมึงตำให้มันมีแรงเหมือนตอนชักว่าวดิเฮีย
เฮ้ยต้องอย่างนี้แหละ
กูแกะพริกไทยไม่ได้เอ้ย
โอ้ยเฮียมีมีดไว้ทำไม
นี่ไง ใส่พริกไทยนะครับพริกไทย
วิ
ครับ
ใส่ไป
ไป
ใส่ไปครับ
ตำ
ใส่ถุงครับเพื่อความหอม อันนี้ต้องทุบไม่ใช่
ถุงที่อะไรพริกไทย
ดำ
อะไรของพ่อมึงอะ
มึงจะใส่ถุงทำไม
โอ้ย
เป็นไงบ้างครับซอยตะไคร้
ปากนี่ เย็ดเย็ด
เย็ดเย็ดเอ้ย
พอแล้วไอ้เฮียเอาไปใส่ไก่
มันเหลือสองหัว
เอายัดอะ
พอแล้ว
ยัดไก่อย่างเงี้ย
พอแล้ว หอมเกินเนี่ย
นิว นิว สุดยอดหล่อมาก
ตีนดำเตอะเลย
อย่าโฟกัสที่ตีน
<laughs> เราจะให้ดูไก่นะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะแชร์ด้วย
ไก่ผิวสีอะไก่พันธุ์อเมริกา
พันอเมริกาพ่อมึงอะ ไก่ลูกผสมไก่
ไก่
ใครรู้สึก
นอก
ไก่นอกไก่นอกไก่ผิวสี
ออก ดำปี
เตรียมตัวตอนนั้นใกล้เสร็จแล้ว
ไก่ดูสิ ใส่ไก่นะครับวางไว้รอ
ครับเปิดวาร์ปคนตำนักบาสจังหวัดน่าน
มึงล้างมือยัง
เรียบร้อย
ดำปีในมือไอ้
เฮ้ยขาวจั๊วะ
เฮียเจ้าของบ้านแววช้อน
ยืมช้อนเอ้ย ลืมช้อน มันต้องบังไก่ด้วยนะเว้ยงั้นไม่สุกนะเว้ยข้างใน
นะครับคนตำนักบาสจังหวัดน่านครับวันนี้ Facebook New and Friend นะครับแอดได้
วางทำไม
มีดคมไหมอ่ะมึงใช้มีดอันนั้นดิอันนี้ไม่คม
เฮ้ยมึงอย่ายุ่งดี
นะครับ เชฟ
บังไก่นะฮะ
หนองขอนลูกตาสมปองนะครับ
เฮียแล้วของมึง
ฮะ ปรุงเครื่องก่อน ใส่อะไรบ้างวะ
โอ้โหดูจากความคมของมีดก็น่าจะรู้
คิดใส่อะไรก็ใส่เลยเนี่ย
ซีอิ๊วขาว
มึงบ่นเฮียลูกตะเบิด
เอาเฮ้ย
นี่เปิดฝาใหม่เลยนะ
เปิดฝาไหม
บ้านรวยอะซื้อใหม่
เฮ้ยมึงใส่อันนี้เทไป
ดูนี่นะฮะ
ทำเหี้ยอะไรมึง แห้งโอ้ไอ้เหี้ย
ไก่ตัวนี้มันเป็นไก่ที่โดนลงลิ้นจนตายนะฮะ
เฮ้ยอันนั้นมันเฮ้ยมึงเขียนเกินไปเปล่าวะเดี๋ยวมันก็สุกปล่อยมัน
โดนลงลิ้นจนตายแต่คอขาดอะมึงคิด
มันเป็นไก่ที่ตายในท้อง
กูว่าน่าจะไอ้เหี้ยโรคไตมึงดูพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตายในท้อง
ไม่มีน้ำตาลเหรอให้มันตัดหวานหน่อย
เฮ้ย
มันตายในท้องเฮียเนี่ย
นิวมึงล้างมือหรือยัง
ล้างแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อเมื่อกี้เนี่ยไอ้สัส
เนี่ยโดนลงลิ้นอ่ะมันตายอ่ะ โอ้ยโอ้
หลายอย่างฮะ อะไรนะน้ำตาล ดมดมหอมไหมหอมไหม
อืม
มึงใส่มะนาวทำไม
ไม่รู้
ใส่เกลือเยอะเป็นโรคไต
นี่นะต่อไปเราก็ทำการ
ใส่ใจมากเกินไปเป็นพี่น้อง
ไก่ตัวนี้มัน
ว้ายคำคมบาดใจมึงไปพูดใกล้สาวด้วยคำคมแบบนั้น
อะไรนะไอ้มันชื่อโอบิโตะ
เราต้อง หมักถึงเนื้อถึงน้ำ
ทุบตะไคร้
เฮ้ยทำไมมันไม่เข้าเนื้อเข้าน้ำมันใส่สุกแล้วหน่อย
เอาใบมะกรูดมาสักทีว่าจะต้มไก่เลยพี่
เดี๋ยวดิเฮียยังหมักไม่เสร็จเลย
อะไร ชอบยัดไอ้เหี้ย เค็มไอ้เหี้ยกูว่า
รู้ไหมไก่ตัวนี้มันไม่เตะตัวเมียนะเว้ยเฮ้ยหรือมันเป็นตัวเมียวะตัวเมียไอ้เหี้ยไม่ใช่
ตัวเมีย
มันจะติด
ซันจิไรสัตว์
เฮ้ยเอาขาเมียเข้าไปด้วย
ซันนี่
ไม่ติดขา
เฮ้ยอย่าหาทำ เฮ้ยเอาไปทอดเนี่ย
ไม่เตรียมฟังไม่เตรียมอะไรนะ
มึงรู้ไหมตีนไก่มี
เดี๋ยวไปขนเอาไง
คอลลาเจนเยอะนะเว้ย
มึงก็แดกดิ
เฮ้ยจริงมันต้องหมักไก่ไปครึ่งชั่วโมงไอ้เหี้ยแป๊บนึง
ไม่ต้องหมักแล้วไอ้เหี้ยแค่นี้กูใส่ไปก็เค็มแป๊บเดียวแหละ
เออเอาไปแล้วแต่
ไฟไม่ก่อเลยนะฮะ
เออมันยัดตูดไก่เฮีย
เนี่ย
พอดีโอ้โหเหี้ยโคตรเท่
ไอ้เหี้ยไก่บาน
ไปไปเตรียมดิเตรียมดิ
สบู่
เฮ้ย ยังหล่อเลยว่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
น้ำครับ
ไอ้เหี้ย
โอเคครับนี่ไก่สภาพที่หมักเสร็จแล้วกูล้างมือแล้วไอ้โง่
นี่บันไล
โอ้สภาพดูไม่ได้
มีรูด้วยไอ้เหี้ย
ดูไก่นะครับ
เอ้ยเอา
เออโอ้โหไม่ให้ฟันอยู่ตรงนี้ ทำเป็นสี่เหลี่ยม
ทำไรครับนิวันเฟน
นี่มันเฟรนว่ะ
ปีบครอบหัว โอ้ยเหี้ยนั่นเนี่ยโอ้โห มึงขุดให้มันตรงกลางดีวะ
เนี่ยโคตรตรงกลางเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยพื้นที่ตั้งเยอะไอ้สัตว์
ไม่มันเป็นหินไงไม่เห็นเหรอเนี่ย
เอาน้องไก่กว่า
ลองใส่
ไม่ต้องเคลียร์ก่อนดีๆเหี้ย
ครับใช้ไม่ได้เรื่องฮะเจ้าของช่องเรามาทำเองนะฮะ
ตั้ง
หกบึ้มอดแดก
มันจะร่วงว่ะ
อ๋อเฮียเป็นขนฟาง ไปดิ อันนี้ไปเก็บ อ่ะ เอาไปเก็บ แอ๊กแอ๊กไอสัตว์
นี่หนึ่งดอก
เฮ้ย
โอ้ยฟางแค่นี้พอสุกปะเฮ้อ เฮียเขาใช้ฟางเป็นกองเฮียเท่าภูเขาอะ
เยอะแยะฟางอะไรเนี่ย เสกมายากลไฟลุก
ไหนนะ
มึงคอยดู
เฮ้ยมึงก็เอาโทรศัพท์มาถ่าย
เย็ด
เฮ้ยบันไลและไอ้ต้นไม้ด้วย
ช่างแม่งเนี่ย
ทั้งแม่งพ่องโอ้
โอ้ไม่บาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงเคยเห็นที่เขาแชร์กันปะจากฟางอ่ะไหม้ไปครึ่งจังหวัดอ่ะไอ้เหี้ย บันไลละ
เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่มันเสร็จนะครับ
อะ
ไอ้นิวมาด่าเร็ว
เอ้าเหี้ยมันมาถึงนี่ไง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไก่กูจะไม่สุกนี่
เหตุการณ์ไฟไหม้
หมดยังวะ
มาตามฟางอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
บอกแล้วเอาฟางมาวางใกล้ๆไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันมาได้ยังไงวะ
มันมาตามฟาง
ตอนนี้ยังเพิ่งยก
เรามาต่อกันนะครับ
ว่ามัน สุกหรือไม่ เดี๋ยวเราจะไปดูไก่นะครับว่าจะสุกหรือไม่ครับ
มา
ร้อนอยู่
เฮ้ยเจ็บคนแรงนี่ไก่ลง ว่าน่าจะล้มอ่ะ
เฮ้ย
เล็กว่ะเฮ้ยถ้าล้มก็ ควยออก
สุกบ่นอ จะได้กินบ่นอ
มันไม่ใส่รองเท้าวะ
สวย
โอ้ย
ไปด้วยเหี้ย
ได้เว้ ย
อ้าวไอ้สัส
เฮ้ย
ไม่เตอะ
โอ้ซูมไก่ดิซูมไก่
ท่านี้จับได้ไหมวะตากันแล้วใช่ไหม
ว้าว
ข้างในไม่สุก
จับอุ้ย
ไอ้ดูดิไอ้นิ้ว
เชื่อกู ไอ้เหี้ยเดียว
ดีกว่าไม่ได้
เกือบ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 
เฮ้ยครับไก่มาครับดำเป๊ะเลยฮะ
โอ้โห ล่วงออกจากปากด้วยไอ้เหี้ย
เราจะ เดี๋ยวไม่โฟกัสตรงนั้นนะครับเราจะมาดูไก่นะครับว่า ดำปีเลยครับไก่นิโกไม่เป็นไรครับเราจะมาดูว่าข้างในจะสุกไหมครับ ทำดิฟันครึ่งเลย
แป๊บเดียวเอาน่องก่อน
ไก่ดำเป๊ะเลย
นะครับ เฮียไป
เทน้ำลงก่อน
โอเคครับนี่ไก่ครับเรามาชิมนะครับมาใกล้ๆครับกล้อง
เข้าไปเข้าไป
เราจะกินนะครับ
ครับ ดูนะ
ชิมนะครับ ASMR
เอาน้องให้น้อง เอาน้องให้น้อง
อ๋อมีคัน โอเคฮะนี่ไก่ครับจิ้มน้ำจิ้ม
เห็นหน้าด้วย
โอ้ very good นี่ครับ
เสียงโคตรอร่อย
ASMR
โคตรไร เอ้ย
แคดี้แคดี้กินโชว์ดิ
ฮะ
อร่อยไหม
อร่อยไหม ตากล้องเขาแดกกันหมดแล้วตากล้องกูจะได้แดกตอนไหนวะเนี่ย
โอเคครับ
เจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ดำปีเลยครับ
เจอกันคลิปนี้จากกันคลิปหน้าคลิปนี้อะไรของกูเนี่ย
ถ้าคุณชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าคุณไม่แคร์ก็เรื่องของคุณนะครับ
หิวละ
เยลู
ไอ้
เราก็จะไปนะครับ